รัวๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับผมที่พี่น้องแฟนเพลงนะครับผมกำลังชื่นชอบในขณะนี้นะครับผมเป็นเพลงดังเนาะนะครับเพลงดังถือว่าเพลงดังเพลงดังในหัวใจของพี่ของน้องนะฮะก็ฝากพี่ฝากน้องกันไปเนาะนะครับผมเดี๋ยวมันเดือกๆขอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับหาพี่น้อง อยากร่วมสนุกกันอยากม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะนะครับผมนะฮะ โอ้ยคิดฮอดบ้านปานาผู้ลังคน <laughs> นะครับกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับผมพี่น้องทั่วประเทศนะครับมื้อนี้มาชมไลฟ์นะครับกับร่วมกิจกรรมดีๆกับม่วนซื่นบ้านเฮานะครับผม by เบียร์พร้อมพงษ์นะครับฝากพี่ฝากน้องกันไปเนาะนะครับผมม่วนคักครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆนะครับเพราะมากๆขอบคุณหลายๆครับผม เสียงร้องสดกับในห้องอัดเสียงเสียงเดียวกันเลยขอบคุณมากๆครับนะฮะชอบมากๆเพราะมากๆขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับผมทุกๆท่านขอบคุณนะครับผมพี่น้องพี่ปานาอาของเฮานะครับขอบคุณพี่น้องสุคนเนาะนะฮะ ที่ร่วมอยู่นำกันนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกันถึงใจก็อย่าลืมแชร์กันหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะฮะเดี๋ยวมีข่าวดีบอกกับพี่กับน้องนะครับในช่วงท้ายๆนะฮะเดี๋ยวพี่น้องนะครับผมรับรองว่าได้เบิ่งกันแบบเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับผมกับการ stream live แบบเต็มวงของเบียร์พร้อมพงษ์นะครับเป็นเบียร์พร้อมแบนด์นะฮะ พร้อมด้วย ทางทีมอาจารย์นักดนตรีของเฮานะครับหลายคนนำกันนะครับผมนะครับทางดนตรีทางไมเนอร์แบนด์ของเรานะครับผมนะฮะเป็นวงประจำกันนะครับผมก็ถือว่าฝากพี่ฝากน้องไปเดี๋ยวเป็นวันที่เท่าใดเดี๋ยวไปบอกเซอร์ไพรส์กันช่วงหลังๆเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพลาดบ่ได้กันแน่นอนนะครับผมกับการ stream live ครั้งนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเฮาสิไปไลฟ์อยู่ไสเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้กำลัง ปรึกษาหารือกำลังประชุมกันอยู่เนาะนะครับผมว่าสิไปไลฟ์กันอยู่ไสนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ให้กำลังใจกันได้นะครับผมนะฮะถือว่าเป็นการให้กำลังใจทั้ง ศิลปินนะครับผมนะฮะผ่าน มาลัยออนไลน์ผ่านเลขบัญชีนะครับผมที่ปรากฏอยู่ข้างทาง ด้านล่างนี่เนาะนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับนะฮะ กับการไลฟ์นะฮะ อันนี้ครั้งแรกเมื่อไหร่จะได้กอดนักร้องวสันโอ้โดนอยู่ครับผมโดนอยู่นะฮะ รักและคิดถึงเสียงร้องเพลงเพราะๆทุกๆวันครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมนะฮะ ดีใจกับฝ่ายผูกแขนเปื่อนเหงื่อทะลุ50 ล้านแล้วขอบคุณหลายๆครับนะฮะ มันมีหลายเวอร์ชันเนาะพี่น้องเนาะนะครับจากว่าเวอร์ชันใดเนี่ยนะครับเดี๋ยวมามอบผลงานเพลงในจังหวะสนุกฝากพี่ฝากน้องนะครับผมจากผลงานเพลงหนึ่งครับนะฮะเป็นผลงานก่อนลำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กุหลาบแดง กำลัง บานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อย่าไหลล่างบัดหาเช้า พี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไกล เบิดอะไรให้นางหวนส่งขึ้น อย่ารอสา เดี๋ยวว่ายาวกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ปลายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องจือชายผู้ถือดอกไม้มาให้เสือยังคิดเบื้องหลังแล้วนั่งคุยกันเคยเอาหัวนนต่างได้พักพิงนุ่นรังยังจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อขึ้นพอวันนั้นแน่ใครหัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายจันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิล้นได้จ้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะท่าจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเฮือนสันวันเก่าขมิ้นเจ้าให้ขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางขันยามางเหมือนชายส่งขึ้นเดินน้อง ให้ส่งคืนเดินนางน้อง สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเนาะนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกหัวใจทุกๆดวงที่มอบให้นำนะครับผมเนาะนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆช่วงนี้นะครับฟังกันไปแล้ว2เพลงเดี๋ยวมีรายการมาขันจักหน่อยหนึ่งนะครับผมบอกว่ามีกิจกรรมดีๆนะครับผมตอนนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ที่อยากได้หมวกเนาะนะครับผมนะฮะ เหลือ2ใบนะครับ สีแดงเหลือ2ใบ สีแดงเหลือ2ใบเนาะนะครับผมแล้วก็จะมี เป็นหมวก bucket ขาวนะครับ bucket ขาวเหลืออีก ประมาณ อันนั้นอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่อยู่ตรงนั้น5ใบตรงนี้อีกใบหนึ่งใช่ไหมเป็น6ใบนะครับผมนะเป็น6ใบพอดีนะครับผมแล้วก็เหลือเป็น bucket แดงอีก2ใบเนาะนะครับผมตอนนี้นะครับแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะฮะ คนที่สั่งมาแล้วก็คือแพ็คเสร็จแล้วในตอนนี้เนาะนะครับผม นะเสียงเป็นกล่องๆเลยไม่ลดเอฟเฟกต์ให้นะครับ ตัวสีเหลืองๆข้างล่างไม่ตัวสีเหลืองๆตัวไม่ อันนั้น โอเคลดลงเลย สุดเลย สุดเลย โอเคครับ นะฮะ เดี๋ยวพี่น้องสิฟังบ่รู้เรื่องก็ยังเบาอยู่ในโอ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> เอานะครับผมตอนนี้ เหลืออยู่6ใบครับผม bucket ขาวเหลืออยู่6ใบ แล้วก็ bucket สีแดงเหลืออยู่2ใบนะครับผมแล้วก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับผมเป็นแก๊ปขาวนะฮะ ซึ่งเหลือนะครับ เหลือ20ใบ นะครับนะฮะเหลืออีก20ใบนะครับผมตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเนาะพี่น้องนะครับผมถือว่าเป็น ของสมนาคุณนะครับผมให้กับพี่กับน้องนะฮะ เป็น limited นะฮะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหมวกก่อนนะครับผมช่วงนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็น limited นะครับ ถือว่าเป็น limited edition นะครับผมที่เป็นรุ่นแรกที่เฮาเฮ็ดออกมานะครับ เป็นรุ่นแรกที่เฮาเฮ็ดออกมาที่บ่ทันได้มีจำหน่ายอยู่ไสเนาะนะครับผมถ้ามีทางอื่นก็ถือว่าเป็น ของปลอมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเฮา มาทำความเข้าใจกันจักหน่อยในรอบนี้นะครับผมเดี๋ยว สิบอกสำหรับผู้ที่อยากได้เนาะนะฮะ สำหรับผู้ที่อยากได้นะครับ ก็สิเหลืออยู่นะครับสีนี้นะครับผมสีนี้นะครับโดยมีข้างล่างเป็นสีแดงนะครับผมข้างบนจะเป็นสีดำนะครับตัวหนังสือจะเป็นสีเดียวตัวหนังสือจะเป็นสีเดียวกัน นะครับกับข้างล่างนะฮะตัวหนังสือจะเป็นสีแดงนะครับรูปหัวใจสีแดงตรงนี้นะครับผมเขียนว่าเบียร์พร้อมพงษ์นะครับบ่รู้ว่ามันตรงบ่เนาะพี่น้องอันน่าสิตรงอยู่นะครับเขียนว่าเบียร์พร้อมพงษ์ นะครับแล้วก็รูปหัวใจสีแดงนะครับนะฮะมีกรอบสี่เหลี่ยมตีไปให้พร้อมกันพี่น้องรักหนีบ่ให้หนีไปใส่ให้ฮักแต่เบียร์พร้อมพงษ์ผู้เดียวเพิ่นว่า <laughs> เอา นะครับผมอันนี้เหลืออยู่2ใบนะครับผมนะฮะถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมทักแชทนะครับมาที่แฟนเพจของม่วนซื่นสตูดิโอนะครับผมนะฮะจะมีทางแอดมินเฮารอรับออเดอร์อยู่เนาะนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็แอดมาได้นะครับผมถือว่า ฝากพี่ฝากน้องไปสำหรับผู้อยากได้เนาะนะครับผมสินค้าที่เหลือมีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อเนาะนะครับก็ถือว่าฝาก กันไปนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะครับ โอ้ยอันนั้นตกน้องหนุ่มเอาขึ้นให้หน่อย และอีกสีหนึ่งเป็นสี ขาวนะครับผมเป็นสีขาวนะฮะเป็นสีขาว ข้างล่างเป็นสีขาว แล้วก็ ข้างบนนี้ เป็นกรอบสีขาวตัวหนังสือสีขาวแต่ว่าหัวใจยังคงเป็นสีแดงอยู่เนาะนะครับผมนะฮะยังเป็นสีขาวอยู่คือเก่านะครับ จำนวนราคาเท่าไหร่อ๋อราคาอยู่ที่250บาทนะครับผมนะฮะรวมค่าส่งอีก50บาทถ้วนนะครับผมนะฮะ ถ้าสั่ง2ใบขึ้นไปบวก5บาทนะครับผมบวกค่าส่งอีก5บาทนะครับนะฮะสีนี้ก็เหลืออยู่นำกัน6ใบเนาะนะครับผมนะฮะน่าจะเป็น6ใบป่ะน้องหนุ่ม6ใบเนาะ สีนี้สีเหลืออยู่นำกัน6ใบนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีนะฮะถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับเป็นหมวกบัคเก็ตนะ แล้วก็มีแก๊ปขาวเนาะนะครับผมแก๊ปขาวนี่ก็ขายดีขึ้นกันนะครับก็สิเห็นหลายๆคนเอาไปใส่แล้วนะฮะเห็นหลายๆคนเอาไปใส่แล้วนะครับก็จะได้กันแบบ จากการจับแจกรางวัลนะครับผมหน้าเวทีนะฮะที่ไปแสดงคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ที่ไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับ มอบความสุขให้กับพี่กับน้องก่อนหน้านี้ก็เคยเอาไปแจกพี่แจกน้องอยู่หน้าเวทีแล้วเนาะนะครับผมในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้อีกเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ยังเหลืออยู่
แดงออกใบหนึ่ง
นะครับแยกออกใบหนึ่ง
แดงออกมาใบหนึ่ง
แดงออกแล้วใบหนึ่ง <laughs> แดงออกอีกแล้วใบหนึ่งขอบคุณทางผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ แดงออกอีกแล้วใบหนึ่งอันนี้เป็นหมวกแกล็บเนาะนะครับผม เอาไว้แบบใส่ทำงานเวลาขีดหอดกันอย่างจังสีกระไดเนาะนะฮะอันนี้เป็นหมวกแกล็บ นะครับ เป็นหมวกแกล็บ ใส่ง่ายๆครับผมนะฮะ ปักซื้อเบียร์พร้อมพงษ์เนาะพี่น้องนะครับผมปักซื้อเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับผมอันนี้นะฮะสำหรับแบบ วัยรุ่นแน่จักหน่อยหนึ่งนะครับผมเป็นสไตล์แบบออกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยๆนะครับนะฮะก็เป็นดีไซน์สวยงามครับฝากพี่ฝากน้องไปเนาะนะครับผมสำหรับผู้ใดที่สั่งซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะนะครับผมสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้สั่งซื้อก็ นะฮะสามารถทักแชท inbox เข้ามาได้นะครับผมที่แฟนเพจของม่วนซื่นสตูดิโอ by เบียร์พร้อมพงษ์นะครับต้องมี by เบียร์พร้อมพงษ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวสิทักไปผิดเพจบ่ไหวเด้นะครับผมผู้ลางคนไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นะครับผมทางแฟนเพจของเฮาก็อาจสิบ่เห็นนะฮะต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่พลาดการสั่งนะครับสินค้ากับทางเฮาไปเนาะนะครับผมก็กราบขออภัยกับพี่กับน้องหลายๆนะฮะ สำหรับผู้ใดที่โอนเงินแล้วหรือว่ายังบ่ทันได้เช็คชื่อยังบ่ทันได้ทักเข้าไปในแฟนเพจก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเนาะนะครับผมก็อย่าลืมทักเข้าไปนะครับผมแจ้ง ส่ง ชื่อที่อยู่พร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะฮะเข้าไปในแชททางม่วนซื่นสตูดิโอ by เบียร์พร้อมพงษ์ของเฮาได้เนาะนะครับนะฮะเพื่อสิบ่พลาดการจัดส่งพี่น้องนะครับผมการจัดส่งสิบ่ได้ตกหล่นนะครับทักเข้าไปเลยนะครับผมนะฮะจะมีแอดมินคอย ตอบพี่ตอบน้องนะครับผมว่าอันใดเหลือเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมนะฮะสามารถ สั่งกันเข้าไปได้เลยนะครับผมตอนนี้จำนวนก็เริ่มสิจำกัดลงเรื่อยๆแล้วนะครับผมสีขาวนี้นะครับผมเหลือ20ใบนะฮะ สีนี้เหลือ6ใบนะครับผม bucket แดงเพิ่งออกไปเมื่อกี้1ใบนะครับผมก็สิเหลืออยู่ใบหนึ่งพอดีนะฮะ
มีบางคนให้เซ็นด้วยก็มี
มีบางคนให้เซ็นด้วย บางเจ้าก็อยากจะให้เซ็นด้วย
แต่คนที่แพ็คไปแล้วไม่ได้เซ็นนะคะ
<laughs> แต่ท่านไหนที่แคปไปแล้วก็จะไม่ได้เซ็นให้
ยังค่ะแพ็ค
นะฮะ อันไหนที่แพ็คไปแล้วก็จะไม่ได้เซ็นให้เดี๋ยวมาเอามาให้พี่เซ็นเลยน้องหนุ่ม
หนุ่มมีเงิน
พี่เชษ โดยเฉพาะ <laughs> พี่เชษโดยเฉพาะช่วงไลฟ์สดเลยนะครับใส่เส้นมองใดเนาะเนาะ
เซ็นข้างในก็ได้ค่ะ
เซ็นข้างในดีกว่าเนาะครับจะไม่ได้แบบ ปิดบังมันถ้าเซ็นข้างนอกเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไปเดี๋ยวมันจะ รกเกินไปนะครับเดี๋ยวมาเซ็นข้างในกันดีกว่านะฮะ เป็นลายเส้นของเบียร์พร้อมพงษ์เนาะนะครับฝากพี่ฝากน้องไปนะครับ โอเคนะครับผมถือว่าเป็นของสมนาคุณกันไปเนาะนะครับฝากพี่ฝากน้องไปนะครับผมอ่ะอันนี้ เก็บเลยครับโอเคขอบคุณมากๆอ่ะปากกาด้วยปากกาไว้ตรงนั้นมีฝาไหมเดี๋ยวมันแห้ง <laughs> เออ อ่ะเอาฝามา ครับผมเงียบไปไหมเราเปิดดนเล่นสดคอคอไปไหมหรือยังไงเออ นั่นแหละ ครับผม พี่น้องสิได้บ่เหงานะฮะ ยังสั่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแอดมินของเราก็ยังรออยู่นะครับผมนะฮะยังรอมอบให้กับพี่กับน้องนะครับผมได้ไปใส่กันนะฮะถือว่าเป็น สินค้าที่ เพิ่งผลิตมาเนาะพี่น้องเป็นตัวแรกนะครับสลับเสือเนาะพี่น้องถามไทยกันหลายสลับเสือกันเดี๋ยวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะครับว่าสิมีโอกาสได้ผลิตให้พี่ให้น้องเบิ่งยามใดนะครับผมสิมีโอกาสได้ผลิตให้พี่ให้น้องได้ สั่งซื้อกันยามใดเดี๋ยวรอทางแฟนเพจม่วนซื่นสตูดิโอนะครับผมแจ้งอีกทีนึงนะครับสีแดงหมดแล้ว สีแดงหมดแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นทั้งแอดมินเพจเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นนี่2สีนะฮะที่เหลือก็จะเป็น2สีด้วยกันนะครับ สีขาวเหลือ6นะครับผมนะฮะสีขาวเหลือจำนวน 6ใบนะครับ
บ่เห็นกับตาก็คงบ่ซื่อ
สีขาวนี้นะครับ
ว่าน้องตัวกัน
สีขาวนี้เหลือจำนวน6 ใบ
หักใจอยู่ก็บ่คิดบ่ฝัน
นะฮะ
ว่าสิเฮ็ดกันได้
สีขาวนี้เหลือจำนวน6ใบ
น่าสิบอกกัน
นะครับผมเหลือน้ำกัน6ใบพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้นะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากพี่ฝากน้องไปนะครับ
แน่อ้ายบ่ได้ว่า ถ้าเจ้าเบิ ดใจ อันนี้ยังลอยมีคนใหม่ทั้งที่อ้ายยังอยู่ตรงหน้า
เอาบัดนี้
เอามือ
สวัสดีพี่น้องผู้ที่เพิ่งเข้ามานำเนาะนะครับผมนะฮะผู้ใดที่เขามารุ่นหมู่นะฮะเฮ็ดงานหัวกะแล้ว
แล้วไปที่อาย เมาตายกันไปข้างหนึ่ง เป็นที่พึ่งสุดท้ายเพื่อการสิลืมเธอ แต่แห่งเมาเท่าใดแห่งคิดฮอดเขาแห่งมีน้ำตา เป็นคือจังคนบ้าบ่มีทางรักษา ให้ดี
นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่คุณน้องเนาะนะครับผมนะฮะกับ การตอบรับอย่างดีนะครับผมกับการไลฟ์เทื่อแรกเนาะนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมทุกคนนะฮะ สำหรับพี่สำหรับน้องที่ อยากรับชมครั้งต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวดีมาบอกนะครับผมในวันที่ 30 มกราคมนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมกับการไลฟ์แบบเต็มวงนะครับผมของเบียร์พร้อมพงษ์นะฮะเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับกับ 30 มกราคมนะครับผมนะฮะเป็นวันสิ้นเดือนพอดีเนาะนะครับเดี๋ยว บอกพี่บอกน้องไว้ซะก่อนเสริมๆไว้ซะก่อนนะครับผมถ้าเพื่อแบบผู้ใดบ่ได้เข้ามาเบิ่งติดภารกิจติดงานอีหยังก็บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาครั้งหน้านะครับเดี๋ยวมาครั้งหน้าเดี๋ยวสิพยายามปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะครับผมตอนนี้ผิดปกบกพร่องตรงใดก็กราบขออภัยพี่อภัยน้องหลายๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเรามาไลฟ์นะครับผมกันแบบเต็มวงนะครับผมกันอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนาะนะครับผมในวันที่ 30 มกราคมนี้นะครับผมน่าสิตรงกับวันหยุดพอดีบ่ น่าจะตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยเนาะ นะฮะเดี๋ยวมาฝากกันนะครับกับเพลงซาซานะครับผมบ่ฮักบ่ต้องสงสารมีบ่น้องไว้ เพลงนี้เพิ่นขอมา หลายๆคนก็กำลังรับชมรับฟังแบบ อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับผมเดี๋ยว เทื่อหน้ารับรองว่า เดี๋ยวสิพยายามปรับปรุงดีให้ดีกว่านี้เนาะนะครับ เด้อนะครับผมนะฮะผิดตกบกพร่องตรงไหนกราบขออภัยกันไว้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเอาซาซาก่อนเนาะนะครับช่วงนี้ฟังเพลงกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมในช่วงปิดท้ายนะครับ ไหนๆสิได้ โดนๆสิไลให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาฟังเพลงกันในยาวๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบางหันนะครับก็เป็นเพลงซาซาฝากกันไปนะฮะเดี๋ยวมามอบน้ำตาล่ำสิงของไอซีจันเฮานะครับผมอีกหนึ่งงานเพลงนะฮะเป็นงานเพลงในจังหวะสนุกๆครับพี่น้องครับนะฮะฝากพี่ฝากน้องพี่น้องทั้งบ้านนะครับผมพี่น้องทั้งแดนไกลมื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งหลายคือกันเนาะนะครับผมก็ทักทายไปพี่น้องเด้อนะครับผมอยู่ไสก็ดูแลสุขภาพกันนะฮะ บ่ว่าสิอยู่ทางเมืองนอกหรือว่าอยู่ทาง พุ่นละพี่น้องทางฝั่งน้องครับขอบคุณมากๆเนาะนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เบียร์เนาะนะครับ เดี๋ยวมือรุ่นนะครับผมนะครับเดี๋ยวสิมาไล่แบบเต็มวงให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะนะครับผมในวันที่ 30 มกราคมนะครับเดี๋ยวพี่น้องเจอกันแน่นอนนะครับผมกับการไลฟ์อีกครั้งนะครับผมนะฮะกับแต่ว่าการไลฟ์นี่สิเป็นการไลฟ์แบบเต็มวงเนาะพี่น้องเนาะนะฮะพี่น้องอาจสิแบบค้างๆคาๆบ่ทันได้ฟังเต็มอิ่มปานใดกะกราบขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับผมนะฮะอาจสิขัดของทางเทคนิคหลายแน่พอสมควรนะครับกะกราบอภัยนะครับกับพี่กับน้องหลายๆนำนะครับผมนะฮะเทิงทาง อินเทอร์เน็ตเฮากับบ่ค่อยพร้อมปานใดเนาะพี่น้องนะครับผมใช้อินเทอร์เน็ตมือถือครับพี่น้องครับนะฮะบ่ได้ติด Wi-Fi นะฮะเทิงอยู่ในหม่องอับสัญญาณเนี่ยจักหน่อยกะกราบขออภัยพี่อภัยน้องหลายๆเนาะนะครับผมมื้อนี้ก็ตั้งกล้องถือว่าเป็นการทดลองนะครับผมทดสอบ stream live ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับผมนะตั้ง ง่ายๆพี่น้อง2ตัวนำกันตั้งกล้อง2ตัวเนาะนะฮะ <laughs> กราบขออภัยกับพี่กับน้องหลายๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวมือรุ่นครับนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันเต็มๆอิ่มนะครับผมในแบบฉบับเล่นสดนะครับผมนะฮะกำลังนัดกับทีมอาจารย์นักดนตรีไปอยู่เนาะนะครับผมดีบ่ดีมือนั้นนะครับอาจจะมีของแจกของแถมให้กับพี่กับน้องกันเลยนะครับผมเดี๋ยว